สวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดี 17 คนตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสอนนะครับจาก LilightHS นะครับ หรือว่า Lilight Hearthstone นะครับ ช่อง Hearthstone Indie Indie นะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่น deck เป็น deck Control อะไรก็ไม่รู้ Shaman นะครับ เนื่องจากว่ามีน้องมาหลังมาบอกว่าพี่ผมอยากเล่น Shaman มาก ผมอยากเล่น Control Shaman มาก เรารู้กันดีว่า Druid เนี่ยมันมี combo 64 damage ใช่ไหมจริงๆอ่ะ Shaman เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้โบเนอร์นะครับกับแอสลอร่าง8แอสเลอร์ร่าง 8 ถูกไหมแอสลอร่าง 8 ก็สามารถใช้คู่กันได้ เรามีแบนหรือว่าเราจะใช้ตัวแอสเลอร์ไปแล้ว แล้วก็ใช้ตัวนกมาคอเนี่ยในการ Copy ได้ ทีนี้พี่ก็เลยจัดเป็นโซน Battle Cry หมดเลยนะครับ ทีนี้ก็คือเราจะเพิ่มในส่วนของการ freeze มาด้วยก็คือในส่วนของผู้พิทักษ์ Snowfall นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะถูก nerf ไปแล้วนะ แต่ว่าใน meta ที่มีการ อย่าง Rogue หรือว่าใช้บอร์ดในการโจมตีเป็นหลักเนี่ย การ freeze board เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะสำหรับ deck นี้นะครับ Control Shaman นั่นเอง สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง
Lady Watch พบกับเร็กซ่า
แร็กซ่า
ออกล่ากันเถอะ
ก้นทะเลเหน็บหนาว แต่ก็ไม่เท่าความตาย
เอ้ยก้นทะเลมันเหน็บหนาวนะ แต่ก็ไม่หนาวเท่าความตายยังไงน้อง พี่ต้องชื่อให้ผมหน่อย ชื่อนนท์ถ้าถูกใจ พี่ต้องชื่อเหรอ ต้องชื่อคืออะไรตั้งชื่อเหรอ ชื่ออะไรชื่อในเกมอะนะ เอาแบบได้แนวไหนอะ <laughs> แนวเฮี้ยมก็มีนะ ออกเลย นนท์
จับตัวนี้ได้ตอนแอบกินขนม
อ่ะอันนี้เดี๋ยวให้โซเชียลตั้งให้ละกัน เดี๋ยวให้โซเชียลจัดให้นะครับ
น้ำแข็ง
อ่ะขออนุญาตชาวโซเชียล จัดชื่อให้น้องนนท์ที ชื่อสามแยก จัดชื่อสามแยกให้น้องนนท์ที เอาแบบแนวสามแยกแล้วกันนะ เอ้ยไม่เอานนท์จุ๊มเหม่งไม่ได้ เอาเยี่ยมๆดิชื่อสามแยกอะคุณ ชื่อสามแยกชื่อสามแยกอันนี้ลงอันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้เอาไว้กินมือได้ถูกไหมเธอหน้าเราจั่ว3แล้วก็กินมือบนเนอร์ นนตามานนนหน่วยน้อย นนหน่วยน้อย ไม่ได้ดิไม่ได้ผลไม่ได้อ่ะ <laughs> ไม่เอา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 ไม่ได้ เดี๋ยวนะ โอ้โหคุณไม่มีศิลปะในการไอ้นี่เลยจัดนี่ก่อนถ้าเราจั่วนี้เราจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราจั่วใช่ไหมถ้าเราจั่วมือเราจะเต็มถูกไหมถ้าเราจั่วจะจั่ว3ใบมือเราเต็มลงอันนี้เราก็คอยเล่นอันนี้ได้ถูกปะ
เลือกยากนะ
กระดูกใหม่ใช้เคี้ยวเล่น
ตับ เอาโหฉลอง ฉลอง
นิรันดร์ของข้า
ย่างไม่ได้หน่วยอะไรนะย่างไม่ได้นนอะไรวะย่างไม่ได้นนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมตั้งเองดีกว่าเดี๋ยวพี่ตั้งเองดีกว่าพวกคุณไม่มีศิลปะในการตั้งเลยย่างไม่ได้นนเดี๋ยว คิดให้เดี๋ยวเล่นไปคิดไปแล้วกันเล่นไปคิดไปวันต้องแบ่งสมาธิไง โอเคมามันหาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวเราจะกิน มันหานกมากูแดกนกมันหมดเลย <laughs> เรียกว่ารับประทานขออนุญาตรับประทานนกครับ เดี๋ยวจัดฉลองให้มันก่อน โอ้โห เดี๋ยวนะผมรับประทานนกมันก่อนเลยหนึ่งดอกหวานหวานแล้วเธอหน้าจัดคู่นี้จัดคู่โมโหลานจัดเดี๋ยวนะ
เลือกยากนะ
เธอนี้จัดอันนี้เธอหน้าจัดคู่นี้เรียกว่ารับประทานหมดมือ ไปหนึ่งนกเอาไปหนึ่งนก
รับใช้ข้า
เรียบร้อยเอาไปหนึ่งนกเธอหน้าเดี๋ยวกูกินสองนก
ไหนหุบเขานี้เจ้าต้องเดิน
อุ้ย อ้าวยกขึ้นมือดิอย่างนี้ ศูนย์เรียกปะศูนย์เรียกปะไม่เป็นปัญหาไม่มีปัญหาด้านการกินนกอยู่แล้วเป็นปลากินนก ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาด้านการฮิวอยู่แล้วซัดตึบซัดเต็มๆอีโวไปก่อนอีโวไปก่อน อ๋อเต็มข้อจัดไป
เจ้าอยู่เพื่อรับใช้ข้า
ขออนุญาต <laughs> กินอีก2ใบครับผม
ไงกะลาสี
เรียบร้อยเรียกว่ารับประทานแบบหมดมือ <laughs> อิ่มหนำสำราญขอให้เพื่อนมีความสุข เรียบร้อยเรียกว่าหมดโต๊ะเรียกว่าอิ่ม เรียกว่าถ้ากินแบบเหิน ไม่มีทางไหนไม่ปวดร้าวยังไงก็เจ็บช้ำนะครับ <laughs> เรียกว่ากินแบบเหิน เรียบร้อย 1-0 <laughs> ไม่มีใครตั้งชื่อสามแยกให้น้องนนท์ได้จริงเหรอวะ